อายุหากินเพื่อหาให้ซัน
ไปใส่
ฮะ
เอาเขาอุ้ยให้เดี๋ยวหา
ไม่ดีกับพูด
เขาเอ้ยเนี่ยฮะ
อืม
เขาเอ้ยผู้พันพื้นเนี่ยฮะ
อืม
เออ
ก็เอาเมื่อหน่อไม้แล้วก็แกงกิน
นั่นแหละ บ่ได้ไปใช้
เปิดเป็นน้ำมอกหน่อไม้เป็นเป็นปูเป็นปลากินน้ำเพื่อนนั่นแหละเนาะ
เออกินน้ำอุ้ยให้เลย
ได้นี่แหละ
เออ ห้องละเนาะสาวสามสิบปีแต่เบิ่งเนาะต้นพร้าวนี่
เออติดพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าไม่เฒ่า
เจ้าละเป็นลูกของแม่นะบ่
เออ
เออ
แม่แหละอันนี้ไม่เฒ่าหันผ่าตัด
เราเอาผัวอะไรอยู่ข้างหลังนี้
เอออยู่เฮือนไม่เฒ่าพ่อเฒ่านี่บ่มี
อันเดอแม่เด้อ
รถขึ้นรถบ้องไม่เฮือนนี่ อืม
<laughs> เอออยู่สองมีลูกเนาะอยู่สองสามเนาะ
เออ
อยู่สองสาม
ต้องมาเฮือนเงี้ยเด้อน้ำเอ้ย น้ำน้ำเอ้ย ดีนะจอกเลย้
โอ
กินกันไปเลย
โอ้มีรถแล้วนี่
โอ้ลูก
ซื้อท่าบนรถนี่ฮะ
ชาว
บ่
ฮะ
ซื้อท่าบนรถนี่วะ ซื้อท่าหลานใหญ่บ่
มันจักเขา ลูกผู้นั้นใดมันนี่ก็แม่ได้ไปสั่งให้นะ
เอ อลูกคนนั้นนะลูกเอ้ยเนาะ
อืมดูเอ้ย
อืมสบายดีล่ะ
จักจักจัก
เด้อน้องมอกระจอกไปเลย
จักมันมาอยู่ตารางอ่ะจักได้ชอบกี่ที่ชอบกี่ บอกว่าเขาชอบเนี่ยเดียว
ลูกลาวกับปิตาฮักตาเพงเนาะลุยอยู่เลย
นั่นแหละ
เป็นฮักเป็นตาเพง
ไม่เท่า ทีนี้นะไม่เท่าไปใส่ มาจอกอ่ะ
ไม่เท่าอยู่เฮือนบ่ได้ไปไสเนาะ
ไปใส่อีก
บ่สบายล่ะ
เขาหุ้งดิ
เจ็บล่ะ มีแต่เอาลูกซอย
เขาชอบหันหมดเลยได้หันนะ
เอาลูกเอาหลานเนาะอยู่เฮือน
เออ
อืม
นี่นะ
คู่มือเอาแต่ลูกนี่แหละคู่มือเนาะ
บ้านไปช่วยบอก
อืมเอาลูกนี่เลย
ไปพุทธบอก
อืม
ไม่ได้ไปใส่คอยมีแต่อยู่เฮือนเอาลูก
มาแรงไงไปพุทธบอก
บ่ได้ไปทางเรือเนาะบ่คงต้องไปไปเป็นคนน้อยให้อยู่
ไปใช้ เฮือนนี่นะเอาลูกนี่นะ
บ่มีไผเอาเด็กก็เอาบ่ได้เลยไปใส่
หาอยู่หากินเพื่อหาให้ซัน ฮะ
เอาเขาอุ้ยให้เดี๋ยวหา
ไม่ดีกับพูด
เขาเอ้ยเนี่ยฮะ
อืม
เขาเอ้ยผู้พันพื้นเนี่ยฮะ
อืม
เออ
นั่นแหละ
ก็เอาเมื่อหน่อไม้แล้วก็แกงกิน
บ่ได้ไปใช้
เปิดเป็นน้ำมอกหน่อไม้เป็นเป็นปูเป็นปลากินน้ำเพื่อนนั่นแหละเนาะ
เออกินน้ำอุ้ยให้เลย
ได้นี่แหละ
บ่มี
เออ
ขาแหละ
ไผเอาแล้วก็กินน้ำเล่น
ทีนี้นะ
สำซาลานพื้นที่ง่ายเนาะ
อืมหันเลี้ยงไป
เลี้ยงล้านนี่แหละ
อืม
เลี้ยงอะไร คนลุกคนลุกมายังว่าใช้ได้เลี้ยงอยู่
อืม
มือยังสบายเห็นนี่เลี้ยงไปนี่แหละมีกินมีแบบยาอะไรไปใช้เองได้
<laughs>
อันนี้นะ
โอ้เข้ามาและกว้างเนาะใหญ่เติบเนาะเหือนซานเนาะแม่เนาะ
ไปใช้ อ๋อบอกมันอยู่โคขัดหัน
ใหญ่
อืม
ไงก็ได้
กระจ้างมาอ้าย มาบ้ากระจ้าง
ความไฟความมันแหละ
แล้วก็ลืมไปละซื้อหยังก็ลูกนี่
ซื้อคิม
ซื้อคิมคิมบ่คิม
คิม
คิม โอ้ยน้องคิม
ซื้อคิม
ผู้บ่าวมาก็ยิ้มเป้ยเปื่อยปุ่น เฮ้ยมาหาผู้สาวพี่ อืมมาหาผู้สาวพี่ บ่สนใจผู้สาวแล้วบ่นี่
อยู่เมืองมันมีเด้
<laughs> บ่หยอกหมู่ท่านผู้ชมหมู่มานำ
บ้านนอกในแตกแล้วผู้ชาว บ้านอยู่เมืองมันบกหักอยู่บ้านนอกในแตกแล้วอยากลูกน้อยคือนี่แต่พอเบาแพะ จนมันได้จนเลื่อมหัน ผู้เบาแล้วเขียวกองนะ
<laughs> เอ้ยเว้าบ่ได้ได้
เขามาเล่นอยู่บ่
ไผมาลินอยากลูกนี่คือนี่แห่งแตกแล้วปาลิน
ให้ไปลินหน่อย
อื
ไผ
อยากลูกมันเนี่ย
จะรับเลี้ยง
ม
ไพ่ก็
ลูกน้อย
อยากรัก
มันจะไปลินนะ
อยากรักไปลิ้นกันยังบ่ได้เนาะลูกให้อยู่เนาะ
รู้หายเลย
ไปสิบสามนาทีก็ลูกให้เนาะ แล้ว
แม่ก็ให้แหละคือนี่ลูก
แม่ลมบ้าไปแล้วแล้ว เนาะ
อ่ายิ้มแล้ว
<laughs> แม่ลมบ้าบ่ได้เลย ลูกให้
แม่หิวอยู่แล้วมัน
ลูกให้เลยจะกินนม
เออไปเลยลูก
เดี๋ยว
ไปลูก
แม่เลยจะไปหาผู้บ่าว
ให้แล้วกินนมแล้วหายเลย
อ่าใหญ่เลย คืนนี้นะฉันเป็นโพละคักร้อใหญ่ตัวใหญ่ลูกใหญ่โพเลย
เออ
มันเลยเต้นหรือวะ
เอายอกไหมผู้สาวนี่
ฮะ
เว้าโน่นถามยอกดู
อ่าให้เจ้าเอาก่อน
<laughs> โอ้ยอกหมู่ทำสมยอกหมู่
อยากรถฉันมาสั่งลามักมักอยากแล้วมันก็ไปชงใส่
ไอ้หมู่ยอกผู้สาวว่ะ
อยากลูกน้อยเลยฉันบ่อยากเลยฉันเออ
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังไหม
เนี่ยแหละมันจะอยาก อยากนี่แหละ
โอ
ต้นสี่เดือนหาแตกสองมือ
้ ทงได้ทงเท่าใด
หมดเลยทงเหนือหกสิบห้า
หกสิบห้าพัน เข้าห้องเข้ายังอันนี้เข้าห้อง
อ่ะเขาโซ่บอกไปเจ้าแล้วเขาไม่ได้
เข้าโซบเนาะ
ลูกแหละหันนี้
เขาโซ่
โอ้
มาแล้วกระดาษเครื่องเอาไปแล้ว
เลี้ยงเนาะเพื่อยังไงเนาะ
อ่ะเจอเลี้ยงเลย
เอาหมดปีเนี่ย
อันนี้เป็นเฮือนครัวแล้วนี่เนาะ
เนี่ยยัดเดือนสิบเอ็ดพุ่นไปยักยา
มันคั่วหรือเปล่า
เออเฮือนครัวนึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้ว
บ่แม่หันเหือนนะบ่แม่จะไฟหันน่ะ
อ๋อนึ่งเลยนั่น
ฮะ
ได้จักเดือนละปีละนี่ปีหนึงบ่
ไผปีหกเดือน
ห้ากับหกเดือน
หกเดือนจักเดือนยังอยากกินจ้ะ
เก้า ไอ้จังนั่นแหละ
เอาไปจังมาเลยเจ็ดแปดเดือนเพื่อเลยตามเบิ่ง
อืม
แค่ยังทันออกหันหกเดือนเก้านี่แน่
อืม
อืม
เจ็ดเดือนสิบ สิบเอ็ดพุ่นไปยักมันแหละจักมันแหละ
นึ่งข้าวนึ่งน้ำแล้วเนาะ
เห็นแล้วนะนี่เนาะเห็นแล้วบ่ซ้ำ
อ๋อต้นม่วง
เห็นแหละความเลยได้หันได้
เด้อหน้าตา
เออเห็นได้ไหมแล้วบ่เห็นเนาะ
โป้ ต้นม่วงพุ่นน่ะ สบายอย่ากินเนาะ
เออ
แม่นเลยแม่นเลย
อ่ะเบิ่งคักๆลูกเอ้ยเบิ่งไม่ได้ตกขนาดนั่งชีหัน ไอ้คักเด้ออยู่ฟูนะก็ไอ้อะ
<laughs> แม่นเลย พุ่น มะขามปะไก
อ่ะ
ยื้อถึงเลยสัมผสมพุ่นน่ะแม่นกินเลยยามมากยามนั่นแหละ
กินอะไรมะม่วงแหละพวก
สบาย
ว่าปะปีนี้
อืม เพิ่นเคาะเพิ่นครัวเพิ่นกะโอ้ย
แม่จะไพ่หันเบิ่งในหันน่ะ
โอ้ เธอไผเพิ่นก็ดีโอ้ยนึ่งข้าวแล้วเนาะอันนี้เนาะ
แต่ นึ่งแล้ว
<laughs> นึ่งแล้วนึ่งแล้ว
ปะลูกแล้วกันนึ่งข้าวมันน่ะ เบิ่งคักสิได้ นี่แหละ ไม่ได้เชือกเนี่ย จะเบิ่งโทรศัพท์ว่าตัว นี่ไม่ได้เบิ่งโทรศัพท์เนี่ยตาเห็นเดียว
เอ้ ยซื้อแล้วก็ซื้อเจ้าละ
งามอะไร
ซื้อน้ำ
ซื้อน้ำซื้อน้ำกินนี่เนาะ
เอาจะน้ำกินนี่แหละ
น้ำน้ำโอ้ยเนาะถามสองสามเถื่อแล้ว
น้ำกินมันนะ
<laughs> น้ำ
น้ำน้ำอยู่เลยน้ำมัน
อืมสาวน้ำโอ้ย
อ้าวแล่สี่คนเหือนผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงสาม
สาวน้ำ เออ
เด็กคนยังสี่คน เบิ่งลูกอ่ะลูกเบิ่งหัน ดื้อแม่ เอ็ดนาลูกเอ้ย
เพิ่นเลยนะแล้วเพิ่นจักเดือนเพิ่นเพิ่นปะนี่
เลี้ยงมันเลย
อือฮะ
ได้ละหะ
อยาก
เอาคำละหะ
ตอนป้า
เอา
ตอนปะเดียว
เดียวตอนป้าเดียวนะ
ได้หกเดือนนี้หกเดือนนี้ป่ะ
โอ
ออก้คำแล้วมันเห็นพระรามพอดีว่ามัน
เออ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 
มันเห็นคักแล้วมันความแล้ว
คิดฮอดอยู่บ่
เขาจะให้คิดว่าได้ปะอะไร
ฮะ
ยาเลยกี่ฮอด
ปะอะไรก็ยาแล้วคิดฮอด
ตรงนี้ปะเลย
ก็ก็คิดฮอดอยู่หรอวะอย่าเล็กจากไหน
นี่เห็น
อ๋อ
เห็นสนใจอยู่บ่นี่
ฮอดหมด
ผู้นี้สนใจอยู่บ่
โอ
สนใจห้มด
ยเว้ามาเว้ามาล่ำมาลอยนะเนาะ
เอาไหมเอามาเลี้ยงไหม
โอ้ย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 
สูงอยู่อันนี้
เลี้ยงอะไรลูกเมียเขายังอยู่กันนะ
เป็นตาแพงดี
ยังแบบเลี้ยงคนนี้เลี้ยงคนนั้น วีเมียตก
ไปจ้างไหมอ้าย
ไอ้นี่ไอ้นี่ ดี เห็นเลยเนาะเห็นคักเลยเนาะ
เห็นแล้วมันความแหล่กระเดือกกระเดือกกระเดือกได้ได้
โอ้ยค่ำคว่ำละ
ความได้หกเดือนได้
อุ้ย
เออเห็นแล้วเนาะ
จะเป็นบ่าวแล้ว
เห็นแล้วมันความได้ได้ได้
อืม
จะจับความหรือว่านะ
จะเป็นบ่าวแล้ว
ใหญ่ได้ลูกมันได้
พื้นที่แล้วเนาะสาม
อืม
อ๋อจากไรจินทีบางทีเวียงไปนี่แหละลูกเออโมแขวงแท็ก
มือมัดสามมือมัดน้ำเนี่ยเนาะ พอ
แต่เลีย
เงินคำได้ไปให้สละเงินคำซื้อข้าวซื้อ
ให้ให้ปะ
ให้ลูกกิน
อาเจ้าไผให้
ลูก
บ่มีไผเลยให้
เอาเอานี่แหละได้ก็ได้กินไม่ได้กินกัน
เบะหันเลยให้
บ่
แล้วแหละ
อีเมนี้
แม่
อ๋อ
เจ้านี่บ่ซื้อเขาให้เนี่ย
อีเมอีเมเป็นหามเท่าเลยสันหะเมมีเงินเดือนหะอีเมฉัน
เออมันเป็นอะไร ฮะ
ขายหมูมื้อนั้นเด้
อีเมแล้วมีเงินน่ะ
ให้เอ้มีบุมีกับข้างอยู่เป็นแล้วโมให้เอ้
ขายขายของเงินของซ่านั่นแล้วนะเมเนาะ
เอ้เอ้อยู่
ขายอยู่เฮือนนี่แหละเนาะ
นี่ฮะก้อนนี่ไข่มูนเด็ก
โอ
โอ
ขายหมูเลี้ยงมากันนี่นะ
้
้
นี่
อืม
ห้าเช่นหกเช่น
หมูเลี้ยงมันจะกินเหรอหาปากอาปากมันจะกินข้าวเลย
มาเลี้ยงผู้นี้เนาะ
อืม
นะ
เลี้ยงตัวนี้แหละต้อง
เปลืองเลยสามมือมัดสามมือมัด
ชามูมัดอะไร
โอ้ธรรมสม
คือว่าอันนี้ฮะ
กะบ่มีไผ
นี่แหละลูก
หายเพิ่นส่วนหลายเพิ่นก็ขายเป็ดขายไก่ขายหมูอยู่ในเฮือนอยู่ซาน
มัดละซื้อมัดละซื้อเลยเนาะ
ซื้ออยู่ซื้อกิน
โอ้
ชื่อตัวนี้แม่เท่านี้ก็พอเลยนี่
ส่วนหลายก็
หมูแม่บ่น่ะ
แม่ก็บ่สบายเนาะ
เออ
แม่ก็มาแต่ผ่าตัดเนาะ
นี่ลำบาก ลำบากเบอร์
อืมอย่าไปว่าเด้อ
เอ็นน้ำลูก
หาเงินเก่งๆเด้อ
เออโห
อ่ะเพราะมันเห็นแล้วอ่ะความอะไร
<laughs> เออ
ห้าเลยก็ตัดเลย
หามาแต่ไกลแท้บ่นี่
บ่เทบ้านนี่นะ
แต่ตีนผาพุ่นบ่ เออแต่สวนพุ่นละสวนมันต้นพุ่นแหล้วเนาะตามเบิ่ง
มันมาต้นพุ่นแล้วไปหา หาได้แล้วเอารถดึง
เอาใส่รถไถ
เออ ถ่ายรถถ่ายรูปถ่ายแล้วตัดฟืนนี่
สูงคักเลยโกกพร้าวนี่เนาะ
เออสูงเท่าใด อ๋อคือสิหลายปีขนาดเนาะตามเบิ่งเนาะ
หลายหลายหลายปีหลายเดือนแล้ว
ฮอดแล้วเนาะสาวสามสิบปีแต่เบิ่งเนาะต้นพร้าวนี่
เออแต่พอเท่าพอเท่าไม่เท่าอยู่พุ่นเลย
แต่โดดเลยเนาะ
ตีเข้าพอเท่า ปลูกค่อยกับพอท่านพอเท่าไม่เท่า
อืมจ้าโถบ้านบ่เนาะธรรมสมต้นพร้าวนี่ สูงใหญ่เฮานี่ อาจจะเป็นบ้านดั้งเดิมอยู่ตามเบิ่งเนาะ โอ้จักปีแล้วอันนี้บ่บ้านบ้านดั้งเดิมบ่บ้านนี้
ค่ะ บ้านนาหลวงไหน
บ้านบูฮานนะ
อืมเป็นบ้านดั้งเดิมแล้วบ่เป็นบ้านโบราณแล้วบ่ บ้านดั้งเดิมบ้านตะกี้เพิ่นบ่ตะกี้แต่ก่อนเพิ่นบ่
ข้อยก็บ่ฮู้เด้อข้อยก็ดิ
ยังบ่ฮู้เนาะ
เออบ่ฮู้
เดี๋ยวเกิดบ่ทันเนาะ
เออ บ่ทันตะม่วนได
ใหญ่มาแล้วฮู้จักว่าบ้านนี้เลยเนาะฮู้จักว่าบ้านเลย
้นี่แหละ
อืม
แค่ลูกเจอ ออกเจอบกเจอ
นี่จะเห็นบ่หมู่ หมู่คอยตังให้พอ
เออ <laughs> เออ เจ้าละเป็นลูกของแม่นะบ่
เออ
เออ
แม่นแหละอันนี้ไม่เท่าหันผ่าตัด
เราเอาผัวแล้วอยู่เฮือนหลังนี้
เอออยู่เฮือนไม่เท่าบ่เท่านี่บ่มีไปอยู่
เออ
เอาพูดแล้วลงเฮือนนี้
อะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่สะเฮ็ดไผเฮ็ดมันบ่
เฮ็ดไผเฮ็ดมัน
เฮ็ดไผเฮ็ดมันเนาะ
เอออยู่นำเคยตอนนั้นก็
อ๋อ จะคนละลูกสาวลูกชายเจ้า
สาม
สามคน
ผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชาย
ผู้หญิงผู้หนึ่ง
สอง
ผู้ชายสองได้ไพ่ได้คืนแล้วล่ะว่า
ใครได้ยังน้อยอยู่ได้
ยังน้อยบ่
อืม
เออ
เขาก็ได้สิบปีโต
ไปใส่ละไทเฮือน
ฮะ
ไทเฮือนไปใส่ละ ผัวเจ้า
ไปเลี้ยงงัว
ไปเลี้ยงงัวโห ถึกเลขเนาะถึกเลขเลี้ยงงัว
เลี้ยงเลี้ยงงัว
<laughs> ถึกเลขเลี้ยงงัว
อ๋อเมียก็ไม่ได้อยู่เบื้องนี่ตัดพืชเมีย
เออ
ใครอยู่เลยเนาะ
เวียกไผเวียกมันเนาะ
เวียกไปเวียกมัน
อืมเวียกไผเวียกมัน แบ่งเดี๋ยวเฮ็ดแบ่งเดี๋ยวไปแบ่งเดี๋ยวหา
ไปชวนมาต้นพุ่นเลย
โอ้